พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยคนนักข่าวถามเลยนะฮะว่าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต เอาไง ปรับเปลี่ยนหรือเปล่ามาฟังคำตอบหน่อยสิครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เงี่ยหูฟังให้ดีนะฮะ คุณทักษิณตอบเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตบอกว่า คือนักข่าวถามว่าจะปรับเปลี่ยนไหม โครงการนี้ นโยบายนี้ คุณทักษิณตอบว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีกับฝ่ายงบประมาณกับฝ่ายเศรษฐกิจกำลังคุยกันอยู่ การกระตุ้นเศรษฐกิจต้องทำแน่นอน และต้องทำอย่างเร็วด้วยช้าไม่ได้เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจยิ่งไหลลงลึกเท่าไหร่ก็ดึงขึ้นมายาก นายกกำลังวางแผนอยู่ หลังจากทำงานได้เมื่อไหร่ก็คงสั่งการเลย นักข่าวถามย้ำอีกต้องทำต่อไหม ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย คุณทักษิณก็ไม่ตอบตรงๆบอกว่าคำว่าดิจิทัลวอลเล็ตมีอยู่3เรื่อง คือ 1. การกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำ 2. เรื่องการให้ประชาชนมีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปข้างหน้าก็ต้องทำ แต่ความเร่งด่วนอาจรอได้ หมายถึงเรื่องที่2เรื่องเทคโนโลยีนะ
ครับ
3. อนาคตดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วจะสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศ ให้ประชาชนกับรัฐบาลเชื่อมต่อกันได้ทางเศรษฐกิจเป็นช่องหน้าต่างให้ประชาชนทำธุรกิจผ่านวอลเล็ตเป็นเรื่องเทคนิคที่ต้องมีต่อไปฮะ ถ้าเอาเฉพาะท่อนนี้ก่อนก็คือแปลว่า เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย ยังไงก็ทำ ทีนี้ แต่ข้อ2ข้อ3รอได้ ข้อ2หมายถึงเรื่องเรียนรู้เทคโนโลยี ส่วนข้อ3ก็คือเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตแต่เรื่องที่1นี่รอไม่ได้เรื่องที่1หมายถึงผมทวนอีกที หมายถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับครับ
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญต้องทำก็แปลว่ากระตุ้นมีแน่ๆ แต่ความเป็นดิจิตอลเนี่ย อันนี้รอได้
ไม่มีไม่มี
อ๋อ อันนี้ก็ตอบแล้วสิไม่ใช่โอเคแล้วตอบแล้วอย่างเงี้ยตอบแล้วนะฮะ
ผมว่าไม่มี ครับ ครับ
ฉะนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจมีแต่ดิจิตอลรอได้
เพราะว่ามันเสี่ยงต่ อการที่กระ
ครับ อืม
ทำผิดกฎหมาย
อืม
นะ
ครับ
ผมว่าคุณทักษิณเขาไม่น่าที่จะ ใช้ระบบดิจิตอลละ นะคงจะแจกอย่างอื่นนะ คงจะแจกเป็นเงินสด
ใช่ครับใช่ครับถ้าฟังตามนี้คือดิจิตอลรอก่อน
นะ เพราะ มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่อะไรนะ
อะฮะ
คือดิจิตอลเนี่ยเขาสามารถคุมการใช้จ่ายของคนรับเงินได้
ครับ
ที่เขากำหนดมาเนี่ยแล้วอยากจะให้ใช้จ่ายไปในทาง เอาไปซื้อ สินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อกระตุ้นให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันฟื้นตัวขึ้นมานะการขาย
อืม
สินค้าจำเป็นในชีวิตเนี่ยนะทั้งอุปโภคและบริโภค แต่ถ้ามันติดข้อกฎหมายเยอะแยะขาดความร่วมมือจาก หน่วยงานอย่างธนาคาร แห่งชาตินะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยธนาคารชาติเนี่ย มันแล้วก็ มันผิดกฎหมายหลายอย่างเช่นกฎหมายพรบเงินตรานะฮะ เพราะมันเท่ากับว่า ไอ้เงินดิจิตอลนี่มันจะเป็นอีกสายหนึ่งเลยเป็นอีกระบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืม
ตรงนี้มันก็แก้ไม่ตกนะฮะมันแก้ไม่ตก
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม
เพื่อ save ไอ้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะ ให้อยู่รอดปลอดภัยไป ก็จะตัดเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตออกไปก่อน
อืม
แต่การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะเลือกใช้วิธีเก่า
ครับ
ก็คือการแจก
ครับ
เงินสดไปไม่ต้องสร้างเงินในระบบใหม่ขึ้นมา
อืม
ครับ
อืม มีความเป็นไปได้ครับว่าจะแจกเงินสดหรือไม่เพราะว่าอย่างนี้ฮะ นักข่าวถามถึงเรื่อง การกระตุ้นเศรษฐกิจในหมายความว่ายังไง คุณทักษิณตอบว่า เรื่องการอัดฉีด เท่าที่ผมเดินผ่านไปเห็นนายกคุยกับฝ่ายงบประมาณ ก็บอกว่าควรจะต้องทำ เท่าที่เดินผ่านไปเห็นนายกคุยกับฝ่ายงบประมาณก็บอกว่าควรจะต้องทำ คุณทักษิณเลี่ยงคำนะฮะประมาณว่าเลี่ยงบอกว่าแทนที่จะบอกว่าเป็นนโยบายของเขาหรือเปล่าเนี่ยก็บอกว่าเดินผ่านไปเห็นได้ยินว่านายกคุยกับฝ่ายงบประมาณได้ยินว่า ต้องทำ นะฮะ อะไรอย่างนี้ก็แปลว่าคงจะไปแนวเรื่องนั้นแหละนะครับ แต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยรอได้ เพราะคุณทักษิณใช้คำนี้ฮะ บอกรอได้ รูปแบบการ แจกนี่จะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้แต่ต้องถูกกฎหมาย และไม่ขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างเยอะเกินไป ไม่ขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างเยอะเกินไปอันนี้ก็เป็นทิศทางที่ชัดเจนแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นชัดเจนแล้วเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต เรื่องอัดฉีด
ครับ
นะครับ ก็คือจะมีการอัดฉีดจะมีการใส่เงินลงไปในระบบ
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่า เป็นการกระตุ้นโดยที่อาจจะ อิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้ แต่ต้องถูกกฎหมาย และไม่ขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างเยอะเกินไป
ครับ
ชัดเจนแล้ว อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาลหรือเปล่าครับไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ผู้จัดการรัฐบาล
ครับ
เป็นผู้ที่
เดินตรวจ <laughs>
เดินตรวจเป็นผู้ที่เดินผ่านไปแล้วได้ยิน
เออ
เดินผ่านแล้วได้ยินเขาสั่งการกันว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะฮะก็เพราะว่า เขาเองก็พูดอยู่เสมอว่ามาเลี้ยงหลานเนี่ยมันจะกลับมาเลี้ยงหลาน ก็พอดีนายกเนี่ยเขาก็มีลูกเขาก็เอาไปทำงานด้วยคุณทักษิณก็เลยตามไป
ก็เลยได้ยิน
เลี้ยงหลาน นี่ผมจินตนาการนะตามไปเลี้ยงหลานให้กับนายก <chuckles>
อืม
เลี้ยงลูกนายก <chuckles>
อืม <chuckles> อา
<laughs> ก็เลยอยู่ในห้องนายกที่พูดคุยอยู่กับเจ้าหน้าที่ <chuckles>
อืม
แล้วก็เลยได้ยินนะ <chuckles>
อืมอือฮึ ครับ โอ
มันก็
้
ไม่ได้อะมันก็ คือผมว่าถ้า จะแก้ได้อีกทางคือคุณทักษิณก็ต้องช่วยลูกสาว โดยการให้สัมภาษณ์หรือปรากฏตัว อย่างเป็นทางการอะไรน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็หลุด
อืม
วันนี้อาจจะเขียนบทมาดีนะฮะ
อืม
แต่วันไหนถ้า เพลินๆไปเดี๋ยวก็หลุด หลุดแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องการครอบงำ
อืม
ก็มาถึงยุบพรรคเลยนะยุบพรรค ทันทีเลย
อืม อืม
<chuckles> ครับ
อะฮะ เออ อ้าวก็ นี่ก็เป็นบทบาทที่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นครั้งแรก ของคุณทักษิณที่ได้ให้สัมภาษณ์ บ่งบอกถึงอะไรมากๆแล้วก็อธิบายอะไรเยอะๆแบบนี้จะเป็นครั้งเดียวไหม ที่ให้สัมภาษณ์ยาวๆแบบนี้ หรืออาจจะ มีมากกว่านี้มาเรื่อยๆเป็นระยะๆนะฮะ
ครับ
บางทีถ้ามองว่าอาจจะเป็นครั้งนี้ครั้งเดียวก็คงจะเห็นว่า มีหลายเรื่องที่ต้องเคลียร์ แล้วก็คงจะให้สัมภาษณ์เป็นสารตั้งต้นเอาไว้ อันนั้นก็อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้แล้วต่อไปก็ไม่อยากพูดอีกแล้ว นะฮะหรือว่า
ครับ
คิดอะไรอยู่อาจจะให้สัมภาษณ์บ่อยๆเรื่อยๆสร้างความเข้าใจไปเรื่อยๆ นะฮะก็ใช้คำว่าเดินผ่านแล้วได้ยิน นะฮะอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเรื่อยๆหรือไม่ ก็ต้องดูกัน
ครับ
ต่อไปนะฮะ อืม อ้าว อันนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้นายกเขา นายกอุ๊งอิ๊งนี่ birthday เขาเหรอครับเพราะว่าวันนี้เห็นตัวแทน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
คนเสื้อแดงอ๋อเอาเค้กเอาแอปเปิล
ครับ
เอาช่อดอกไม้ มาร้องเพลง Happy Birthday อวยพรวันเกิดให้กับนางสาวแพทองธารนะครับ
ครับ
เสื้อแดงก็ใส่เสื้อแดงก็มาให้กำลังใจนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะ ครับ
ครับ
เห็นบอกว่านายกอุ๊งอิ๊งตัดเค้กแล้วก็เอาแอปเปิลแดงนะฮะกลับบ้านไปนะแล้วก็มอบส่วนที่เหลือคืนไป นักข่าวถามถึงความคืบหน้าของรายชื่อรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นางสาวแพทองธารพยายามเลี่ยงที่จะตอบ นะครับ โดยบอกเพียงว่าแค่นี้อ่ะ bye bye นะเดี๋ยวเจอกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ขอใช้เวลาส่วนตัวร่วมกับครอบครัว และก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนนะครับขอให้ทุกคนติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลมีเดีย อ๋อนี่จะทั้งวันเลยหรือเปล่าพรุ่งนี้หมายความว่า นะฮะให้ติดตามความเคลื่อนไหว
ก็เป็น วันเกิด
ของนายก ผ่านทางโซเชียลมีเดียวันเกิดขออยู่ครอบครัวนะฮะ
ครับ
อืม
วันที่ 21 สิงหา
อืม อืม นี่เท่าไหร่ฮะ38ใช่ไหม
ครับปี29เกิดปี29 2529เดือนสิงหาคมวันที่21
ครับ อืม
ครับ
2529
ก็ 38 38
2529 เข้า38เต็มอืม
ครับครับ
อืมอืมอืม อ๋อ โหนี่รับตำแหน่งนายก ก่อนวันเกิดแค่
ก็น้อยน้อยน้อยที่สุด คือน่าจะประมาณ คนที่มีน้อยกว่าอย่างนี้ก็ประมาณคนสองคนนะฮะในโลกนะ
หมายถึงผู้นำประเทศใช่ไหมครับ
ครับครับครับผู้นำประเทศในโลกนี้ที่มีอายุน้อย
อืมอืม
แต่กว่าคุณ
อืม
แพทองธารเนี่ยน่าจะคนสองคนเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
นี่รับตำแหน่งนายกก่อนวันเกิดแค่ไม่กี่วันเองนะเนี่ยถ้าบอกเกิด21รับโหวต
ครับ อืม
โปรดเกล้าทำพิธีโปรดเกล้าเมื่อวันอาทิตย์
อาทิตย์มาอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่ วันอาทิตย์ที่ 18เนาะ
อาทิตย์ที่19 18
18
ครับ
ก่อนอายุ38แค่3วัน
ครับ ครับ
นี่เรียกว่าอายุ37รับตำแหน่งนายกถ้าเอาอายุก่อนครบ38ก็37 37นี่ถือว่าพ้นเกณฑ์ มาตรา160 มาได้แค่2 ปีเท่านั้นเพราะว่ามาตรา160นะฮะ เขียนเกณฑ์คุณสมบัติรัฐมนตรีไว้นะฮะเพราะว่ามาตรา160มาตราที่เชือดคุณเศรษฐานี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์มันอยู่ในวงเล็บ4ของมาตรา160เรื่องไม่ประพฤติ ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงอยู่ในวงเล็บ5ของมาตรา160แต่ว่ามาตรา160เขียนว่ารัฐมนตรีต้อง วงเล็บ1มีสัญชาติไทยโดยการเกิด วงเล็บ2มีอายุไม่ต่ำกว่า35ปี
ครับ
เรียกว่า35เนี่ยก็คือคุณสมบัติของรัฐมนตรี นะฮะ
ครับ
แต่นี่37นี่ เป็นรัฐมนตรีและไม่ใช่รัฐมนตรีธรรมดาและเป็นหัวหน้าคณะรัฐมนตรีด้วยก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ